สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับผม ART KK4 กับรายการลูกเทพเจ้าค่ะนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว อ่า อี เอ็กซ์ เบอร์ขีดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่และ อี เอ็กซ์ เบอร์ขีดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าแต่ว่าวันนี้ผมขอรีวิวแค่ตัวเดียว สองตัวนี้มาจากเรื่อง iMark Cinderella นะครับ เราก็เราจะมาดูกัน ตัวแรกที่ผมจะรีวิวก็คือตัวพี่สาวครับ ทั้ง ในในเรื่องนะครับ มิกะ ผมจะเริ่มที่มิกะก่อน นะครับ ว่าเพราะเธอเป็นตัวพี่สาว เอาละครับ เดี๋ยวเราตัวน้องสาวเบอร์ อี เอ็กซ์ เบอร์ศูนย์หนึ่งห้า เดี๋ยวจะรีวิวในครั้งหน้านะครับ อ่ะทีนี้ผมเอาตัวน้องสาวออกก่อนนะครับ เริ่มจากตัวพี่สาว ตัวพี่สาวคือมิกะนะครับ ในเรื่อง เป็นไอดอลแต่ไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์ไอดอลซินเดอเรลล่านะครับ เพราะอันนี้คือเป็นไอมาร์คภาค อ่าซินเดอเรลล่านะครับ อ่าตัวมิกะนะครับ เป็นตัวพี่สาวแล้วก็ซึ่งเป็นไอดอลที่ค่อนข้างจะโด่งดังทีเดียว เป็นไอดอลที่สนับสนุนให้กับโปรเจกต์ ไอมาร์คซินเดอเรลล่าให้โด่งดังขึ้น ตัวนี้ผมได้มานะครับ เรียกว่าค่อนข้างจะ มือหนึ่งเลย แต่ว่าตัวมันค่อนข้างหายากก็เลยมันเป็นกล่องมันค่อนข้างเก่านะครับ อ่า ตัวนี้คือด้านหลังกล่องครับ เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบมากและค่อนข้างน่ารักเลยซื้อมานะครับ ส่วนเรื่องราคาอันนี้ต้องไปดูตามท้องตลาด เพราะว่าค่อนข้างหายากนะครับ แต่มันจะมีตัวรุ่นใหม่ที่ออกมาในปี สองพันสิบหก หรือ สองพันสิบห้า นะผมจำไม่ได้ น่าจะปี สองพัน สองพันสิบหก น่าจะเป็นปี สองพันสิบหก เป็นตัวใหม่ เป็นตัวมิกะเหมือนกัน แล้วก็ตัวน้องสาวก็มีตัวใหม่ด้วย แต่ไม่ได้อยู่ในรหัส อี เอ็กซ์ ตัวนี้จะเป็นรหัส อี เอ็กซ์ คือขายในงานอ่าพิเศษเท่านั้น ถ้าเป็นรหัส อี เอ็กซ์ จะเป็นขายในงานพิเศษนะครับ แต่ถ้ารหัสธรรมดาอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวผม ให้ดู รหัสธรรมดา นะครับ อ่าอย่างนี้ อ่าเรือนะครับ <laughs> กันไตคอลเลคชัน โอเค เนี่ยรหัสธรรมดาก็จะเป็น Figma สองหนึ่งสี่ อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นรหัสพิเศษ อี เอ็กซ์ ก็จะเป็น อี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่งสี่ อันนี้จะขายกันในงาน ตัว อี เอ็กซ์ จะขายในงาน แล้วก็จะมีรหัส อ่า เอส พี คือ Special จะเป็นเหมือนว่าซื้อแล้วก็แถมอะไรทำนองนั้น ซื้อเกมแถมมาอะไรครับ โอเคนะครับ อ่ะทีนี้เราจะรีวิวกันนี่ครับ ด้านบน อ่าด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ด้านหลังก็เมื่อกี้ให้ดูแล้ว ก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง เป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารัก สำหรับมิกะนี่ผมชื่นชมเธอทั้ง ในในการ์ตูนคือทั้งการแสดงแล้วก็ความสวยของเธอเรียกว่าน่ารักทีเดียว เป็น เรียกว่าไอดอลที่แบบว่าน่าจับตามองเลยนะในเรื่อง แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวหลักเพราะว่าเธอเป็นเหมือนเป็นเหมือนผู้ช่วย แต่ก็มีบทบาทค่อนข้างเยอะในเรื่องนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ผมจะทำการแกะกล่องให้ดู <coughs> เนื่องจากเป็นกล่องใหม่นะครับ อ่า ตรงนี้ ก็คือยังซีลอยู่ ก็คือยังไม่แกะเลย ผมจะแกะโดยการเอากรรไกรตัดเลยละกัน นี่ครับ ตัดเลย เนี่ยครับ ซีล ซีลมันจะเป็นรูปโค้งๆนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นโค้งๆซีล <coughs> โอเคครับ <coughs> หลังจากตัดแล้วนะครับ เราจะแกะตัวกล่องมา ตัวกล่อง ที่จริงถ้ากล่องใหม่ๆเนี่ย โดยปกติควรจะใช้ไม้บรรทัดหรือใช้อะไรเงี้ย เนี่ยครับ ทำอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แงะออกมา มันจะทำให้ตัว ตัวด้านข้างเนี่ยไม่เสียหาย ตัวกล่องจะได้เก็บรักษาได้ โอเคนะครับ อ่า เราเปิดมา โอเค ชึบ โอเค เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเค ตัวข้างในกล่องเหมือนจะเป็นฐานการแสดงนะครับ ด้านเนี้ย ตัววงๆ มี ถ้าดูตามกล่องจะมีเหมือนมีรอยปะอยู่ข้างใน อันนี้เป็นฐานแสดงซึ่งเอามา แบบเอาไว้ถ่ายรูปหรือทำฉากได้นะครับ อ่ะ เรามาดูตัวมิกะกัน ในนี้ตัวมิกะก็จะมี มิกะนะครับ ตัว ผมให้ทรงหนึ่ง ทรงผมที่ให้จะเป็นทรงผม twintail นี่ครับ อันเดียวกัน นี่คือทรงผม twintail นะครับ แล้วก็จะมีหน้าให้สองหน้า มีหน้าขยิบตา หน้าเหมือนอายหนึ่งอัน แล้วก็จะมีมือถือให้ครับหนึ่งอัน โอเค แล้วก็เหมือนเดิมครับ จะมีตัวฐาน แล้วก็จะมีตัวมือให้ โอเค เดี๋ยวผมจะแกะ ตัวนี้ผมได้มามือหนึ่งเลยนะครับ มือหนึ่ง แต่ว่าเป็นมือหนึ่งเหมือนเขาเรียกอะไรค่อนข้างเก่าแล้วมันก็เลย ตัวนี้นะครับ ตัวมิกะ ก็ ซีลด้วยพลาสติกอย่างดีครับ ทรงผมจะโดนซีลด้วยพลาสติกเนี่ยนะครับมือหนึ่ง ตัวมือ ซึ่ง ผมยังไม่ได้แกะอะไรมากมาย เพราะว่าผมแค่จะรีวิวให้ดูเพราะ จริงๆผมอยากจะแกะแล้วก็ถ่ายรูปโชว์ให้ดู แต่ว่าเนื่องจาก ผมยังไม่มีตู้ กระจก ผมเลยยังไม่ถ่ายให้ ผมก็จะรีวิวประมาณแบบธรรมดาธรรมดาให้ เพราะยังไม่ได้แกะอะไรมากมาย ถ้าโดยบางคนก็จะรีวิวแบบว่าทั้งตัวอะไรเงี้ย แบบว่าขยับแขนขยับขาหมุนได้กี่องศาเปลี่ยนมือยังไงอะไรเงี้ย อันนี้ผมขอแบบเป็นเหมือนมาตรฐานว่าให้ดูว่าภายใน นี่ครับตัว มีกระโปรง ตัวกระโปรงนี่คือถอดได้นะครับ ตัวเหมือนเป็นผ้าเรียกนะ เอาเสื้อมาพันไว้ ค่อนข้างน่ารักทีเดียวเถอะ อ่า ทีนี้ ตามกฎของเราเราจะดูกางเกงในครับ เธอกางเกงในสีขาว สีขาวอีกแล้วครับ สาวน้อยไอดอลก็ต้องกางเกงในสีขาวครับ เป็นธรรมดา อ่า ทีนี้ก็ดูมือ ตัวมือข้อมือจะมีเหมือนเป็นเขาเรียกนะยางรัดสำหรับผู้หญิง ไอดอลก็คือจะมีเรียกว่า เป็นแฟชั่นที่สวยงาม ตัวนี้นะครับ อ่า นิ้วมือมีแหวนเนี่ยครับ แหวนเล็กๆเล็กๆนะครับ เดี๋ยวให้ดู โอเค รองเท้าก็เธอใส่ชุดนักเรียน นะครับ ตัวเท้า เรียกว่าค่อนข้างสวยทีเดียว โอเคนะครับ ไม่ได้อันนี้อะไรกันมากมาย โอเค ก็ตัวนี้ก็ตัวผม ตัวผม ก็ทรงผมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนให้ดูนะ เพราะว่าจริงๆคือผมอยากจะทำให้ดูครับ แต่ว่า คือถ้าเกิดเปลี่ยนอะไรเงี้ยเสร็จแล้วผมอยากจะตั้งตู้เลย แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็ตัวหน้าสองหน้าเนี่ยครับรีวิว แล้วก็อ่าอันนี้เป็นเหมือน มือถือ เธอจะถือมือถือได้ นะครับอ่ามือถือเราจะให้ดูนี่ มือถือก็ตามในรูปนะครับนะครับ มือถือ นะครับ มือถือ มือถือโดยมีเขาเรียกพวงกุญแจห้อยเป็นรูปอ่า รูปน้องสาวตุ๊กตาน้องสาว ซึ่งน่ารักมากทีเดียว โอเค ครับผมมือถือ อ่า ส่วนด้านนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตัว Figma ทุกตัวเขาจะแถมถุงซิปให้เพื่อเอาไปใส่อุปกรณ์ นะครับ ตัวถุงซิป แล้วก็ตัวฐานนะครับ ก็เหมือนเดิม ตัวฐาน มีฐานด้าน แล้วก็มีมือให้อ่าหนึ่งสองสามสี่ สี่คู่เหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดู ตัวฐานตรงนี้เดี๋ยว นี่ครับ อ่ะ ทีนี้ เราจะมาดู อันนี้คือตัวเวอร์ชัวนะครับ เวอร์ชัว Figma เนื่องจากเป็น Figma รุ่นเก่าๆ ก็จะเวอร์ชัวธรรมดาครับ มีหน้า A หน้า B มีทรงผม มีมือต่างๆ แล้วก็วิธีการใส่ว่าวิถอดอย่างถอดเนี่ยครับ ถอดชิ้นส่วนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ถอดขาถอดแขนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถอดหัวการเปลี่ยนหัวการจับเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ เหมือนเดิมครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไร คล้ายๆเดิม เดี๋ยวผมเก็บ ผมเป็นประเภทแบบว่าเอาออกมาแล้วเก็บในสภาพที่ไม่เหมือนเดิมครับ <laughs> ทุกทีเลย เป็นงั้น โอเค สำหรับตัวนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ก็คือเรียกว่าส่วนเรื่องราคา อันนี้ต้องไปดูตามท้องตลาดเอง ผมไม่อยากจะฟันธงว่าราคามันเท่าไหร่ แต่เรียกว่าค่อนข้างแรงพอสมควร ต้องเรียกว่าแรงพอสมควร แต่ว่าใครที่ได้ถูกก็ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ยินดีด้วยว่าคุณได้ของถูก มา อันนี้ราคาผมจะไม่บอก เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนว่า บางคนก็บอกเป็นมาตรฐานว่า อุ๊ย ผมไปดูมาจากในคลิป แล้วเขาบอกว่าราคาขนาดนี้อะไรเงี้ย ราคานี้ต้องไปดูกันเองว่าเพื่อน ว่าตกลงกันแล้วได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ก็สำหรับตัวพี่สาว เป็นตัวที่ผมชอบมากคือมิกะนะครับ ของ iMark Cinderella ครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ